ถ้าวัดออกมาแล้วถ้ามีค่ามากกว่าเก้าจะเป็น
ครับผมนายกฤษโตพนาชมหนึ่งทับหนึ่ง
ว่าขา
เลขที่ศูนย์หนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวัดทรานซิสเตอร์นะครับ
แล้วนะขอ
ทรานซิสเตอร์จะมีสองประเภทก็คือ
อันนี้เราก็ต้องกลับเลยนะ เดี๋ยว
เอ็น พี เอ็น แล้วก็ พี เอ็น พีครับ
ถ้าวัดขาไหนมากกว่า
แล้วสามจะมีสามขาคือ E B C ครับ
ถ้าต้องการทราบ
ถ้าจะวัดค่า เอ้ยถ้าจะวัดทรานซิสเตอร์เอ็นพี
ก็ต้อง ถ้าต้อง
เอ็น นะครับ
ก็คือถ้าต้องการ
ให้เอาสายแดงวัดอยู่ตรงกลางเอ้ยขากลางของทรานซิสเตอร์นะครับ
ทราบว่าขาไหน พอวัดออกมาแล้วถ้ามีค่ามากกว่า
และเอาสายดำวัดข้างๆนะครับของทรานซิสเตอร์
ถ้าเราต้องการค่าน้อยกว่า
ถ้ามีไฟกระพริบขึ้นใน เครื่องวัดนะครับ
ถ้าต้องการทราบว่า
อ่าก็แสดงว่าเป็นทรานซิสเตอร์
ขาไหนเป็นขา B หรือขา
เอ็น พี เอ็น ครับ
ถ้าวัดออกมาแล้วถ้ามีค่ามากกว่าขานั้นเป็นขา B แต่ถ้าวัดออกมาแล้วถ้าขานั้นมีค่าน้อยกว่าขานั้นจะเป็นขา B
แล้วถ้าจะหาพี เอ็นพีก็คือให้เอาสายสีดำวัดค่าตรงกลางของทรานซิสเตอร์ครับ แล้วเอาสายแดงวัดค่า
เราจะไปเฉลยห้อง
อ่าข้างๆขาของทรานซิสเตอร์สองข้างครับ
ที่คือต้อง
ถ้ามีแสงกระพริบหรือค่าวัดขึ้นนะครับแสดงว่าเป็น
เอ้ยไม่ต้อง ส่งเร็วไม่ก็เอา มันจะตัด
อ่าทรานซิสเตอร์ พี เอ็น พี ครับ แล้วทรานซิสเตอร์มีหน้าที่ในการ
แล้วก็ส่ง
ปิดกั้น แรงดันไฟฟ้าและขยายสัญญาณนะครับ แล้วถ้าจะหาขา E หรือขา C นะครับ ให้วัดค่าโดยการเอาสายสีแดงไว้ตรงกลางครับ แล้วเอาขาสายสีดำวัดขาไหนขาหนึ่ง ถ้าฝั่งไหนมากแสดงว่าขานั้นเป็นขา E ครับ ถ้าฝั่งไหนน้อยแสดงว่าฝั่งนั้นเป็นขา C ครับ ขอจบการนำเสนอไปเพียงเท่านี้ครับ